อ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ คุณผู้ฟังเปิด อี เอฟ เอ็ม มาทาง เก้าสิบสี่ หรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงกว่าๆเจออ้อม แล้วตอนนี้มันสี่โมงกว่าเราก็ยังคงเจอกันนะคะสี่โมงยี่สิบประกาศให้โลกรู้ไว้ว่าเรากำลังหายใจอยู่นะคะ กับลมหายใจที่อะไรอ่านหัวเราะอะไร เราแค่ประกาศให้โลกรู้ว่าเราหายใจอยู่ไม่ถูกกับกวง
อืม
ถูกไหมเรากำลังหายใจอยู่ถึงแม้การหายใจของเราจะติดขัดเพราะเรายังใส่หน้ากากอยู่ เพราะวันนี้
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ทั้งๆที่เรากำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มภาคภูมิใจ เรากำลังจะหายร้อนแล้วเหรอ ไม่
ไม่
เราแค่หายร้อนมาก มาเป็นร้อนน้อยลงนิดหน่อย
ถูก
แต่ในบางวันเราก็ยังร้อนขึ้นอีกนิดนึง แล้วแต่ฟ้าฝนเขาจะเมตตา
บ้านเราเมืองร้อน
อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน
ถูกครับ
ถามว่าเทวดาแคร์เราไหมไม่
ไม่
อืม เต็มที่ วันนี้ฉันอยากจะร้อนกับเธอ ฉันก็ร้อน วันนี้ฉันอยากจะถมถุยฝนลงมาให้ ฉันก็ถมถุยลงมาให้เล่นๆ เย็นไปสักแป๊บนึง โดยที่ไม่ปรึกษากันว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่า
ถูก
ถูกไหมคะ แล้วเราไปบ่นฟ้าบ่นฝนบ่นขิงบ่นข่าเทวดาถึงขั้นจุดนี้กันแล้ว คุณว่าเทวดามีจริงไหมอ่ะ พอเราบ่นไปถึงจุดนี้คุณคิดว่าเทวดามีจริงไหม เนี่ยถามอย่างเงี้ย ถ้าคนรุ่นเรา ถอยหลังไปรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาคงบอกว่ามีจริง
อือฮึ
ถูกป่ะ เทวดาน่าจะมีจริงป่ะ ถ้าถามคนรุ่นปัจจุบันคุณคิดว่าเขาจะตอบว่ามีจริงหรือไม่มีจริง
ถ้า
อ่ะ อ่านคิดว่ามีจริงไหมเทวดา
ถ้ารุ่น
เอาตอนความคิดคุณตอนเนี้ยอ่านบอกไม่มีบอกว่ามีไหมเทวดา
ถ้าผมถามผม ผมบอกไม่มี
ถามคุณคุณบอกไม่มี
อืม
ถูกไหม
อืม
ถามคุณคุณบอกไม่มี ถามอ่านอ่านบอกไม่มี ถามอ้อมอ่ะอ้อมอุทิศส่วนกุศลอ้อมยังมีเทวดาอยู่ในคำอุทิศอยู่เลย เพราะเวลาอุทิศส่วนกุศลเนี่ย
อาใช่ ๆๆเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ
มันจะมีคำว่า เจ้ากรรมนายเวรเทวดา
อืม
ใช่ไหมมันมีคำนี้อยู่ในเวลาเราอุทิศส่วนกุศลน่ะ
ใช่
แล้วถ้าเราพูดว่าไม่มีเราอุทิศให้ใครวะ <laughs> เข้าใจปะก็ตาจะเหลือกๆหน่อย คือเราอยากจะบอกว่าไม่มีหรอมั้ง เอ๊ะ แล้วถ้าไม่มีแล้วฉันอุทิศไปท่องขิงท่องข่าอะไรไปวะ ใช่ปะ
อือ ๆ ๆ
แสดงว่าเราก็คงคิดว่ามีอ่ะพี่กวง
ครับ
หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จึงมีเทวดาของเขาเลยป่ะ The Angel ของเขาอ่ะอันนั้นเขาเรียกเทวดาใช่ไหมล่ะ
ใช่ๆแล้วก็มี
ใช่ไหม Angel เขาก็คือเทวดาของเขาอ่ะ
หลายประเภทของ Angel ด้วยนะ
ใช่ป่ะ
อืม
เขาก็มีหลายแบบมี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 ตาม cat ของเขาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่
ก็ cat เดียวก็เหมือนบ้านเราก็แบ่ง cat ป่ะ
อืม
บ้านเรามีเทวดาอยู่ในต้นไม้อ่ะเท่จะตายลุกเทวดา ถูกป่ะ บ้านเรามีเทวดาอยู่ในต้นไม้ และยังอุตส่าห์โปรดโปรดเลยนะคนที่มีตัดไม้อ่ะ ทำไม้ทำขวานตกน้ำและหยิบขวานมาให้เลือกว่ามีขวานเงินขวานทองและขวานธรรมดา
อืม อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
และทดสอบความซื่อสัตย์ว่า ขวานที่คุณทำตกอ่ะ เป็นขวานอะไร
อืม
มันเป็นเล่าเรื่องแบบนิทานที่แบบ
ถูกต้อง ๆ
เพื่อให้คนน่ะเรียนรู้เรื่องของความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
ความซื่อสัตย์อืม
แต่ถามว่าเนี่ย อ่ะนอกจากลูกเทวดานี่จะพานไปผีกล้วยตานีแล้ว
อืม
อ่ะนี่ไงคุณว่าเทวดามีจริงไหมล่ะคุณผู้ฟังบางคนตอบว่ามีบางคนอาจจะถึงขั้นเงียบว่าพี่เขาคุยอะไรอ้อมก็ไม่รู้ไงว่าไอ้พออยู่ๆมันพูดอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังคิดว่ามีจริงปะล่ะ
อืม
ไม่มีใครตัดสินคุณได้หรอกมันเป็นชุดความเชื่อที่เราเชื่อถูกไหม
ใช่ครับ
คุณจะเชื่ออะไรมันก็เรื่องคุณ
อืม
ใครจะไปบังคับคุณเชื่อว่าเทวดามีจริงหรือเปล่าก็ในเมื่อถ้าเรายังไปไหว้บางคนไปไหว้ไอ้ไข่อะ อ่ะ ไอ้ไข่ต่างอะไรหมายถึงว่าภพภูมิต่างอะไรกับเทวดา
อือ อืม
อ่ะสมมุติคุณไปไหว้ตรงนั้น ใช่ปะล่ะคุณว่ามีจริงปะล่ะ
อือ ผมก็ว่าไม่มี แต่ว่าก่อนหน้านี้จำได้ว่าเราฮิตกัน ช ช่วงหนึ่ง ลูกเทพ อันนั้นลูกใครครับ
อ่ะบูชาลูกเทพก็มีใช่ไหม
อืม อืม
ลูกกอก
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มีลูกกอกมีลูกเทพและมีลูกอะไรอีก
อืม มี มีรักยมด้วย
โอ้ตายแล้วกวงเรานี่ก็เยอะนะ
อืม
รักยมด้วย
มีกุมารด้วย
เออกุมารทองรู้จักกุมารทองนี่มาจากมากับขุนแผน
อืม อืม
ลูกของขุนแผนใช่ไหมมีนอกจากกุมารทองรักยมรักยมนี่แนวหมอผีหน่อย
ใช่ ใช่ๆ
มีรักยม
สารพัดเทพ ไอ้ ไอ้เหรียญกลม ๆ นั่นอะไรนะ
อันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่เทพป่ะ
ใช่
คุณผู้ฟังคิดว่าเทวดา
อืม
มีไหมอ่ะเอาคำถามวันเนี้ย บางคนจะบอกว่าพี่คุยเรื่องอะไรเพ้อเจ้อแต่บางทีก็อยากรู้ไงเนี่ยมีคนฟังบอกว่าก็คิดเหมือนพี่อ้อมแหละเพราะตอนสวดอุทิศส่วนกุศลเทวดาประจำตัวก็เชื่อว่ามี ถูกไหม มันมีบทในเวลาสวดเวลาอุทิศส่วนกุศลน่ะ
อืม
เทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเอ้ามันมีคำว่าเทวดา
อืม
จะให้ทำไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะส่วนตัวเชื่อว่าเทพพยดามีจริงนะคะ
ใช่ครับ
แล้วแต่คุณผู้ฟังเลยนะคะคุณเชื่อว่ามี หรือไม่มี สบายสบายถูกปะล่ะ มันก็น่าสนใจออกมันมันพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตาเปล่าอ่ะ
อือฮึ
คือเมื่อไหร่ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้หลายคนในปัจจุบันจะบอกว่าใดๆที่พิสูจน์ไม่ได้คือสิ่งที่ไม่มี
อืม
แต่ในบางคนที่บอกว่าพิสูจน์ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่มีเพียงแต่แค่
ไม่ได้แปลว่าไม่มี อืม ยังพิสูจน์ไม่ได้อืม
ยังพิสูจน์ไม่ได้ เหมือนเวลาบางคนก็บอกว่านั่งสมาธินั่งแล้วได้อะไร คลื่นสมองเหรอแต่
อืม
หายใจเข้าหายใจออกการทำงานของธรรมชาติมันเรียงตัวได้ดีขึ้นหรือบางคนบอกว่าไอ้บทสวดมนต์ที่เขาเอาไปทด
อือ ๆ
สิ่งแวดล้อมสวดมนต์แล้วเอาน้ำวางผลึกของน้ำที่ออกมาก็ได้รูปแบบที่แตกต่างกันระหว่างเสียงกลดา
อืม
กับเสียงที่เย็นๆมันมันผลึกมันก็จะต่างกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็น่าสนใจออกนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังคิดว่ามีหรือไม่มีเต็มที่ไปเลยจ้ะแต่เราไม่ว่าใครนะ
อืม
ใครเชื่อก็ไม่ผิด
ใช่
ใครเชื่อว่าไม่มีก็ไม่ผิด
อืม
เนี่ยมีคนบอกว่าการเดียนใช่ไหมบางคนบอกว่าหนูเชื่อว่ามีเทวดาน่าจะมีจริงแหละเทวดาคือสิ่งที่เรารักอ้าวเรารักกับเทวดาเหรอหมายถึงว่าหมายถึงว่ายังไง ไม่เข้าใจคำนี้
คุณพ่อคุณแม่ อย่างเงี้ยเหรอ?
อ๋อพ่อแม่คือเทวดาในบ้านเนี่ยเหรออ๋อเป็นเป็นทรงนั้นแต่เราไม่ได้พูดถึงเทวดาที่มีตัวตนดิ
อืม ครับ
เราพูดถึงสิ่งที่เราแบบไม่เห็นน่ะ
อืม
คุณคิดว่าเทวดามีจริงไหม นี่ไม่กล้าตอบเลยไม่ถึงไม่ไม่ถึงว่าก็ตีกับตัวเองอยู่อะ
อืม
ถ้าเวลาอุทิศส่วนกุศลเราก็พูดว่าเทวดานะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะ เอาว่าคนที่ตอบเนี้ยต้องสามสิบบวกป่ะ ที่เทวดามีจริง
อืม
ถ้าต่ำกว่าสามสิบอาจจะงงแต่ก็ไม่แน่บางคนมีแต่ไม่พูด หรือป่ะเพราะฉะนั้นนะคะแล้วแต่คุณผู้ฟังลองบอกความเชื่อหรือความคิดของคุณมาว่าคุณคิดว่าเทวดามีจริงไหมวันนี้หัวข้อเราแบบอะไรก็ไม่รู้
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
เทวดามีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เรื่องผีมีจริง <laughs> เอ๊ะเราควรจะต้องรู้สึกยังไงกับยังไงนะคืนนี้นะคะคุณผู้ฟังวันอังคารอังคารคลุมโปงค่ะเจอกับคุณต้นกล้าคืนพุธมุดผ้าห่มนะคะมาสดๆกันค่ะตั้งแต่สองทุ่มอยู่ด้วยกันไปจนถึงสี่ทุ่มพร้อมๆกับ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนใน Asia Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ
อังคารคลุมโปง